แปลกลม
แปลกลมมั้ย แล้วนี่แพ้ได้เหรอ
นี่แพ้ที่เรียก
ทำกี่เป้นะ
สามเป้
สามเป้เลย ลอยไหมปล่อยดูสิ ลอยเหรอ
这个。
ไม่ลอยจม
ฮะ
จม
ทำไมจม เป็นไรจม
เสื้อเนี่ยจม
เชื่อเลยว่าจม
แต่ว่าลอยเนาะ ไม่จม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  อะไรมาเลย
ไปพินว่าพาไปเลย เข้า ทำไมแข่งแข่งกันเลย